พระราชนัดดาในรัชกาลที่ 4 พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา เป็นพระธิดาใน จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช ประสูติแต่หม่อมเล็กภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา เมื่อประสูติมีพระยศที่หม่อมเจ้า ต่อมาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2470 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา เสกสมรสกับหม่อมเจ้าธานีเสิกสงัด พระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ มีพระโอรสธิดาสองคนได้แก่ หม่อมราชวงศ์เรืองรำไพอิศรางกูร หม่อมราชวงศ์หทัยธานีชุมพล พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา ทรงปรีชาการดนตรี และเคยทรงจะเข้ในวงปี่พาทย์ราชสำนักพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเวลาว่างโปรดการปลูกต้นไม้ ทรงเป็นผู้นำต้นสแปนิชมอสเข้ามาแพร่พันธุ์ในประเทศไทย จากรัฐฟลอริดาสหรัฐ โดยพกติดองค์มาในกล่องไม้ขีด ภายหลังต้นมอสชนิดนี้เรียกกันว่ามอสรำไพ พระองค์เป็นสตรีคนแรกของไทยที่เล่นกีฬากอล์ฟและเทนนิส อีกทั้งยังโปรดถักนิตติ้งและโครเชต์ จนทรงนิพนธ์ตำราการถักนิตติ้ง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารำไพประภา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2522 สิริพระชันษา 71 ปี พระราชทานเพลิงพระศพเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2522 ณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทาวาส